ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ สิพามาเบิ่งนะครับ อ่าแม่เราสิเปิดราคานะครับ งัวสาว บักยาง ยางหนายางตันเลยพี่น้องครับ เอาแม่สว่างได้ก่อนครับแม่ครับ
แม่อ้อย
แม่อ๋อยเฮาอยู่บ้าน
บ้านหนองโก
บ้านน้องโกตำขึ้นตำบลหยังครับ
ตำบลหนองโก
ตำบลหนองโกอำเภอบรบือเนาะ
จ้า
จังหวัดมหาสารคาม อ่าเบอร์โทรไว้นะแม่ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองห้าเก้า
สองห้าเก้า
หนึ่งเก้าสี่ศูนย์
หนึ่งเก้าสี่ศูนย์
ครับ
เอาพี่น้องมื้อนี้นะครับเราสิเปิดราคาเอ่อ งัวสาวนะครับก็ว่าแม่นงัวสาวหน่อยนะครับอายุเดี๋ยวนี้ตามใบมันนะครับเป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ อ่าเดือนนี้ก็สิสิสิเข้าขวบนะแม่เนาะสิเข้าขวบ ครับสิบเก้าเดือนสิบเดือนแล้วครับก็อ่าเก้าเดือนสิบเดือนแล้วตามใบนะครับพี่น้องครับ แต่ว่า โอ้ยพี่น้องครับ โอ้ยผมมาผมมาคำคำเนาะสีมันละเป็น สีมันละเป็นจังสีพี่น้องแต่ตัวจริงนี่สีใหม่เด้อพี่น้องเด้อครับเด้อ แล้วก็บ่มีด่างนะครับบ่มีด่างนะครับ ตัวนี้บ่มีด่างพี่น้องครับแข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่ดีนะครับอ้วนนะครับ เราเลี้ยงดีเรามีแปลงหญ้านะครับ เหตุผลนะครับที่เราสิขายออกก็คือเอ่ออยากอยากเจาะบาดาลนะแม่เนาะ
อยากจบกระดาษ
จริงๆแล้วงัวเรามีหลายตัวเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในคอกนี่มีหลายตัวอยู่นะครับพี่ พี่นะครับนี่ แต่ว่าเราบ่ทันเปิดนะครับเราเพราะว่าหมูนี่เป็นงัวทองหมดแล้วนะแม่เนาะ
ว่างเมด
อ่าซุ่มอยู่ในคอกนี่เป็นงัวทองหมดนะครับแล้วบัดนี้ เราก็เลยว่าเอาซ้ำซ้ำนี่พอดีพ่อ พ่อได้พ่อได้
ปลาบาดาล
อ่าพ่อได้คาบาดาลพ่อได้ไอ้ ไอ้จอบาดาลให้ให้หมูได้กินน้ำน้ำเนาะแม่เนาะ
ครับ
บัดนี้ราคาให้แม่ห้องไว้หลายบัดนี้แม่นี่
โอ้ยแม่จะได้หกสิบห้ากูแล้ว
หกหมื่นห้าพัน หกหมื่นห้าพันพี่น้องครับตัวนี้นะครับคันผมผมว่าเลยนะครับคันเฮ็ดเขาไว้นะครับ โอ้บ่มันธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับเห็นที่เขาห้องกันราคาแสนว่าพี่น้อง นี่ครับถ้าเราเฮ็ดเขาไว้นี่ครับเพราะว่าเนื้อหนังมันดีเด้อพี่น้อง ครับมันยกขึ้นมาเป็นสีเด้อพี่น้องนี่ครับอันนี้มันกินหญ้าดีเล็มหญ้าดีนะแม่เนาะ
เยอะที่สุดยาเนี่ย
เบื้องแผ่นหลังพี่น้องครับพูด เบื้องแผ่นหลังเขาครับจนเป็นหลองนะครับพูด เสียแต่ว่าได้เฮ็ดเขานะครับการเฮ็ดเขานี่สุดยอดเลยหนาตานี่เป็นพอเลยนะครับตานี่เป็นเป็นซีไว้เลยนะครับนี่นี่พี่น้องมึง แม่จับยกขึ้นจังหน่อยครับ พี่น้องมึงครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเนื้อหนังเขานะครับเบิ้งเนื้อหนังเขาเบิ้งแข้งขาเหยียดดีนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับ
ขาใหญ่ขาหึก
ตันจื้อลือนะครับฮึกคักนะครับตัวนี้เล็บดีพร้อม เนี่ยครับ เปิดไว้หกหมื่นหาได้พี่น้องเด้อราคานี่ผู้ใด ไว้นะครับผู้นั้นใดนะครับผมบอกเลยนะครับ งวดตัวนี้นะครับ บ่มีแล้วนะครับบ่มีราคานี้แล้วนะครับผมบอกเลยนะครับ บ่มีแล้วนะครับเบิ่งเด้อ ตามที่เห็นขายอยู่นะครับถ้าเฮ็ดจี้เขาไว้นะครับตัวนี้นะครับราคาแสนนะครับเบิ่งเลย พูดนะครับพูดนะ สุดยอดว่าพี่น้องครับ อ้วนดีนะครับ ผู้ใดสิเอาไปเป็นแม่บอกนะครับบ่บ่บ่ได้คิดว่าเป็นงัวเป็นงัวหัวโลนบ่ได้คิดว่าเอาไปตีเอฟตีหยังนะครับนี่ ได้การพี่น้องครับได้การตัวนี้ได้การผมบอกเลยได้การ โอ้ยคุณครับ เบิ่งเงาหางครับคุณ คุณพี่น้องครับ เอา เล่าห้องไว้หกหมื่นห้าพันเด้อพี่น้องเด้อ หกหมื่นห้าพันผู้ใดสนจิตสนใจกะ โอ้หันใจว่าท่านพี่น้องครับสวมแมสสวมหน้ากากแล้วผมหันใจว่าท่าน <laughs> หันใจยากเว้ายากโอ้ย เจ้าก็โลกอีหยังดอก พูดนะพี่น้อง
โลกมาเราเดา
โอ้ยเบิ่งพี่น้องให้เบิ่งชัดๆเลยครับคุณพูดนะ
หน้างามขนาดเพิ่น
หน้างามตาเป็นพอเลยเนาะ ตาตา
ตาม
ตีตี <laughs> เป็นซีไว้เลยคุณนะ โบดขบเครื่องนะครับโบดขบเครื่องนะครับ คลิปหูดำนะครับจิ้มดำน้ำไตไหลพี่น้องครับคุณ แข้งขาใหญ่ดีพี่น้อง โอ้แต่มันเล่าเปิดยกคอขึ้นดีคักเนาะ <laughs> เล่าอยากเจาะบาดาลพี่น้องครับอ่าผู้ใด อยากมาเบิ้งตัวจริงก็มาเบิ้งได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านน้องโกครับขึ้นตำบลน้องโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับนี่ครับ ความสูงว่าตัวนี้อยู่ประมาณร้อยสามสิบถึงสามสิบห้าได้นะครับนี่ครับ นี่ครับ หัวเก่าเดือนสิบเดือนพี่น้อง ลูกซีไวศูนย์เก้าหก แดงดีว่ามีดังฮึกคักครับขาใหญ่เหยียดดี เชื่องได้แม่เนาะ
ว้ายบ่มีติง
ไม่มีจริง <laughs> ใบนี่อยู่ชิงนิ่ง้เลยพูดนะโอ้ยเบิ่งคนใบทองหดยาวๆขึ้นบน
บ่มีติง เอ ยทิ้งนิ่ง บ่มีติง
โอ้ยเบิ่งลำแข้งลำขาพี่น้องครับโอ้ พูดนะพูดนะพูดนะเบิ่งเนี่ยเบิ่งสีเขาเนี่ย เบิ่งสีเขาเนี่ย ให้พี่น้องเห็นคักๆเลยนะครับพี่น้องครับเพื่อว่าผู้ใดอยู่ไกลบ่ได้มาเบิ่งตัวจริงนะครับตัวตัวนี้นะครับสูงอยู่ที่ ร้อยสามสิบถึงร้อยสามสิบห้านะครับนี่ แม่แม่ตัวแม่เองสูงเท่าไหร่
เมียร้อยหกสิบห้า
น่าตัวคนสูงร้อยหกสิบห้านะครับเบิ่งเอาเลยครับนี่ เบิ่งตัวงัวครับเบิ่งมันความเชื่องนะครับเบิ่งน้ำใต้เบิ่งลึงข้อครับพี่น้องพูดนะ ยอยอยนยนนะครับเบิ่ง เอา หกหมื่นห้าพี่น้องครับหกหมื่นห้า ดวนๆนะครับดวนๆตัวนี้ดวนๆบ่มีตำหนิหยังนี่แม่เนาะ
อ๋อ
บ่มีตำหนิหยังบ่มีตำหนิหยัง
มีแต่นี้จากแนว
ครับ
มีแต่งามอย่างเดียว
มีแต่งานอย่างเดียว <laughs>
มีแต่งามกับเชื่อง
แม่นแม่นอยู่ครับแม่นโอ้เรียบดีเรียบดี
งามกับเชื่อง
ครับพอมีด่างเอาสุดยอดสุดยอด
นี่นะลูกปะเนาะไปในเฮียน
เอาเขาคอกเขาคอกข้างนี้เขาคอกมันคำเราได้พี่น้องครับนี่ มาไทยนี่ผมก็เลยเดี๋ยวปรับแสงให้มันแจ้งนะครับแต่ว่า หัวนี่แดงดีครับเบิ้งเบิ้งทายางบัดนี้เบิ้งทายางแม่จุงเข้าไปเลยครับ
นะ นี่จงยากมันคือทอดใหญ่เพิ่น
โอ้เข้าไปเลย พูดนะหัวจักไปยังมองอยู่
จากคนนั้น
อืมเข้าไปเบิ้งในคอกพี่น้องครับบรรยากาศนะครับ ก็คือเอ่อเล่าป้องกันโรคหลายๆโรคนะครับ ทั้งปากเท้าเปียนะครับแม่เราบริบริหารจัดการดีเด้อพี่น้องเด้อ เบิ้งทางนอกนะครับเพิ่นปลูกหญ้านะครับปลูกหญ้าแล้วบัดนี้ เอ่อเพิ่นใส่น้ำบาดาลน้ำน้ำลุงสิครับแม่นบ่แม่
ป้าน้ำลุงน้ำป่าน้ำลุง
เอ่อเพิ่นใส่น้ำบาดาลน้ำปลาน้ำลุงแล้วบัดนี้ ก็ไอ มันมันมันเป็นได้ละน้ำบ่พอใส่ครับน้ำบ่พอใส่บัดนี้แม่เราเลยจำเป็นสิได้ สิได้เจาะบาดาลใส่เองนะครับ ก็เลยจำเป็นสิได้ขายนะแม่เนาะ
ครับ
เอา นะครับเบิ่งงัวอยู่นี่เพิ่นนะครับ พุ่นนะโอ้สองตัวนี่โครงสร้างบักย่างคักได้ตัวนี้ โอ้มีแต่ตัวจังๆเว้ย นี่นะครับการบริหารจัดการคอกเราสะอาดดีนะครับแม่เก็บขี้ทุกมือสิครับนี่
เจ็บคู่มือ
เก็บขี้ทุกมือเนาะ
เจ็บ
เก็บขี้ทุกมือแล้วก็สังเกตเบิ่งแล้วมีแต่ปูนขาวเนาะนี่แม่เนาะ
ปูนขาวห้อย
ปูนขาวห้วยเนาะนี่เนาะ
ครับ
อืมสะอาดดีเด้อพี่น้องครับสะอาดดีสะอาดดี สะอาดดีครับแล้วก็กางมุ้งเฮากางมุ้งให้นอนเนาะครับเนาะ
กลางมุ้งให้
เอากันแมงจักหน่อยกันแมงจักหน่อย อ่าบัดนี้เอายาเอายามาฉีดพ่นได้แม่เด้อ
ยาหยังเขียนให้นะ
ยาอีหยังก็ไอ้ใส่พาร์ทอีหยังบุกล้องไอ้ขวดสีส้ม
เขาเอาเกียงขีดมูนั่นได้บ่
ได้ครับหมูเฮาเชียงฉีดพ่นยาละ
นั่นน่ะเกียงนั่นน่ะเกียงพ่นน่ะ
ได้ได้ครับได้ได้เชียงสีเหลืองนั่นล่ะผมก็ใส่ยุ่น
เออนั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
ได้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 
ซื้อมาใหม่ๆนั่นเขาเห็นนั่น
ครับเฮาผสมกับน้ำเราฉีดฉีดขาแมงเลยเฮาเอางัวออกซะก่อน
อย่าอีหยังก็เดินมาเขียนให้แม่เร็วๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเอาเดี๋ยวผมสิเอาไอ้รูปเอาภาพให้ ถ้าเทียได้ไปตลาดจังไปซื้อมา
นั่งมา
เบิ่งพี่น้องครับ
บ่ระบือมีบ่
คุณนะ
บ่ระบือมีบ่ยา
มีมีครับมีอยู่บ่ระเบือเฮาก็มี เอาผู้ใดสนจิตสนใจยังโทรมาถามคุณแม่แล้วเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ